โอ้ยจังหวะมันได้วันนี้ จัดการหน่อยโอ้ยรอ ชิมชิมแจวแจว โอ้ยได้เรื่องได้เรื่องเลยวันนี้ อืม ขอซกเล็กสักวันเอา อืม อืม ข้าวเหนียว อืม ต้มข้างใน อืม ข้าวเหนียวรอ
เอาเลย
มันถนัดข้างขวาหรอ ผมไม่ใช่มาต้มคุณอร่อยป่ะ
ดูเลย
ต้องแจ่วขี้เพี้ยอีกแจ่วขม อืม
แต่ตีห้ากว่ากว่า ขึ้นแล้วหกโมง
อืม
ไปไปภูเก็ตน้ำท่วมอยู่
เออกูก็
ไปไป
อืม
ไปไหนนะ
ราชการทำเพื่อ
ไปไหนนะ
ราชการเลย
ราชการอะไร
ไปส่งคนไข้
ภูเก็ตนู่น
เออ
อืม นะครับพี่น้องมากมาก
เอาไปส่งทำไมอ่ะผมกลับเองกลับเองไม่ได้เหรอ
โอ้ย
ฮะ
ไปส่งทำไม
ไม่ได้คนไข้ มีปัญหาอยู่ที่ไปส่งเขามี
หายแล้วใช่ไหม
ตุ้ยก้อยยักบาท
ปัญหา
กินน้ำกันด้วยครับพี่น้อง
วันนี้เดี๋ยวกูไปส่งประจวบ
อืม โอเคครับ